สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มองกรอบเคลื่อนไหว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นแนวรับนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเป็นแนวต้านนะคะ ก็จะเห็นว่าเรามอง upside ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ถึงแม้ว่าตลาดจะยังแกว่งอยู่ในกรอบ sideway นะคะ แรงกดดันหลักเรายังมองเรื่องของความผันผวนจากปัจจัยภายนอกนะคะ ในระยะสั้นนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ การประชุมของกลุ่ม โอเปก นะคะ วันนี้น่าจะ ได้ได้ต้องจับตามองสำหรับเรื่องของผลการประชุมนะคะผลกระทบเนี่ยก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนเยอะนะคะในในช่วงตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็โอกาสเรื่องของการไม่ได้ข้อสรุปยังมองว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของการปรับตัวลงค่อนข้างแรงของราคาน้ำมันดิบด้วยนะคะ เมื่อคืนก็ปรับตัวลงค่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญทางฝั่งสหรัฐนะคะ เมื่อวานเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สามเนี่ยออกมาที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังเป็นการสะท้อนภาพการฟื้นตัวของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของนโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะคะในในกลางเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องจับตามองสักนิดนึงสำหรับการไหลออกของตัว flow นะคะสำหรับ Fund Outflow ซึ่งเมื่อวานนี้ก็จะเห็นแรงขายของต่างชาติเนี่ยออกมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ ปัจจัยภายในของเราเองมีเรื่องของตัวมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในระยะสั้นนะคะก็ทยอยอนุมัติออกมานะคะ ตรงนั้นก็คงเป็นผลบวกในระยะสั้นๆนะคะ ก็จะมี selective บาง sector นะคะที่จะได้ประโยชน์นะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเข้าไป trading ได้เป็นรอบๆระยะระยะนะคะ แต่ว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยเชื่อว่า upside น่าจะค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามองสำหรับการเก็งกำไรเนี่ยอาจจะต้อง มีจุดทำกำไรจุด cut loss ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยนะคะ อาจจะต้องเน้น stock selection มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าตราบเท่าที่ยังมีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเป็นหลักนะคะ แล้วในขณะที่ตัวสถาบันเองเนี่ยไม่มีท่าทีว่าจะเข้ามาช่วยทยอยรับนะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นตัวแปรหลักเข้ามาผลักดันเนี่ยก็ก็ถือว่าตลาดน่าจะขยับไปไหนไม่ค่อยได้ไกลนะคะ แรงขายของต่างชาติที่มีต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทยนะคะ ส่วนหนึ่งคงต้องจับตาเรื่องของแนวโน้มของค่าเงินนะคะ ตัวดอลลาร์สหรัฐที่ยังอยู่ในแนวโน้มแข็งค่านะคะ ตามการคาดหวังเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ แล้วก็ตัวแนวโน้มที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในขณะที่ บาทในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยก็มีแนวโน้มในเชิงอ่อนค่าลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยสนับสนุนในเรื่องของ Fund Flow เท่าไหร่นะคะล่าสุดเนี่ยยอดซื้อสะสมของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจากเคยพีคที่ประมาณแสนสามนะคะ ช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักเกือบเกือบ แปดหมื่น ล้านบาทนะคะ ยังคงมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ มองตลาดวันนี้ก็คงจะผันผวนอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะคะ upside จำกัดระวัง downside ดีกว่านะคะ วันนี้มีเรื่องของ effective effective date นะคะของตัวการปรับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะ ก็อาจจะมีผลอยู่บ้างนะคะสำหรับดัชนีสำหรับตัวหุ้นที่ปรับเข้าปรับออกนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard Index นะคะ ก็ ก็จะมีตัวปรับเข้าสองตัวนะคะคือตัว บี เจ ซี แล้วก็ตัว เค ซี อี นะคะน่าระวังนะคะสำหรับเรื่องของความผันผวนของหุ้นเหล่านี้นะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap มีปรับเข้าสี่ตัวนะคะ คอม เซเว่น Mali นะคะ ที เค เอ็น ที เอฟ จี นะคะส่วนตัวที่ปรับออกเนี่ยมีเยอะทีเดียวนะคะ แปดตัวนะคะ เอ เอส พี บี เจ ที นะคะ ซี บี จี ซี โอ แอล นะคะ ซี จี ดี นะคะ ดี เอ็น เอ เค ซี อี แล้วก็โรจนะนะคะสำหรับหุ้นในพอร์ตระยะสั้นของเราคงไว้เหมือนเดิมนะคะทั้งห้าตัวนะคะ บี ซี เอช บี ซี พี นะคะ Syntec Z นะคะส่วนตัว Major เนี่ยเราขอปรับจุด ทำกำไรขยับขึ้นไปอีกบาทหนึ่งนะคะจากเดิมสามสิบสองเป็นสามสิบสามบาทนะคะตัวนี้เรามองเรื่องของการเข้าฉายของหนังภาพยนตร์นะคะเรื่อง พรจากฟ้านะคะน่าจะสร้างปริมาณผู้เข้าชมได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าทรงตัวได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะถึงแม้ว่าตลาดปรับตัวลดลงนะคะก็ มองว่าน่าจะเก็งกำไรนะคะเพราะกำลังจะเข้าฉายแล้วนะคะสำหรับตัวภาพยนตร์นะคะ ตัวหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะมีสามตัวนะคะ ที เอฟ จี นะคะ หยวนซ่าแล้วก็ตัว ที เอ็น พี นะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะทั้งในส่วนของ เค ที ซี นะคะ แอล ไอ ที เอ เจ ดี นะคะ Singer ส่วนตัว ที เอ ซี ซี นะคะก็ครบอายุประมาณสักสอง สองสัปดาห์นะคะที่เราถือวันนี้ให้ออกที่ให้ exit ออกไปนะคะที่ เอ ที ซี ค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ